Shop Genix นะครับเป็นแอปพลิเคชันแบบ Publisher ซึ่งรวมกันระหว่าง Affiliate Dropship แล้วก็ Social Commerce ซึ่งจะทำให้คุณช้อปปิ้งผ่านร้านค้าต่างๆ บนโลกออนไลน์นี้แล้วรับ Cashback กลับคืนมาได้เงินคืนนะครับจากการช้อปปิ้งของคุณในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งจ่ายค่าไฟค่าน้ำเติมเงินโทรศัพท์ คุณก็สามารถรับเงินคืนได้แล้ว หนึ่งถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ยังไม่พอครับ คุณยังสามารถสร้างรายได้แบบหลายชั้นลึกได้ด้วย มาดูกันครับว่า Shop Genix เป็นหน้าตายังไง แอปพลิเคชันวันนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ขายสินค้าออนไลน์นะครับ ขยายสายงาน หาลูกค้า หรือหาตัวแทนที่เป็นนายหน้าออนไลน์ได้ด้วยครับ การเริ่มต้นจาก Shop Genix เริ่มต้นด้วยสามวิธีด้วยกัน เป็น พี เอส พี เอ็น หรือเป็น เอฟ ดี พี เอส ก็คือ Publisher พี เอ็น ก็คือ Partner และ Founder ก็คือ เอฟ ดี นั่นเองครับ เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าหากว่าคุณเป็น Publisher เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ผ่านอุปกรณ์มือถือของคุณ ดาวน์โหลดฟรีครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้เลย รับ cashback จากการช้อปปิ้งต่างๆ ได้เลยครับ และวิธีที่สอง คุณเริ่มต้นธุรกิจด้วยการเป็น partner ครับ เพียงแค่ซื้อสินค้าชุดอัปเกรด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุณก็จะกลายเป็น partner หรือคุณสามารถอัปเกรดด้วยเงิน สี่พันเก้าร้อย บาท ในการซื้อสินค้าชุดอัปเกรดเป็น Founder ครับ ทั้ง Founder แล้วก็ partner นะครับมีการจ่ายคอมมิชชั่นคืนคุณสมาชิกสูงมากๆครับ มากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว คอมมิชชั่นหรือช่องทางการรับรายได้จาก Shop Genix มีด้วยกัน ห้า ช่องทางด้วยกัน อันแรกเป็น Affiliate Cashback หรือรับเงินคืน หนึ่งถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันที่สองเป็น Affiliate จากการที่ทีมงานของคุณช้อปปิ้งแล้วคุณรับเงินคืนจ่ายถึง ห้า ชั้นลึกเช่นกันรายได้ทางที่สามก็คือจากการจำหน่ายขายปลีก คุณเอาสินค้าไปจำหน่ายด้วยตัวคุณเอง รับรายได้ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายทีเดียวรายได้ทางที่สี่ครับ กำไรจากการขายส่งนะครับ เกิดจากการที่ตำแหน่งของคุณแตกต่างจากตำแหน่งที่คุณแนะนำเข้ามานะครับ มีส่วนต่างเท่าไหร่รับรายได้ไปนะครับ อยู่ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และโบนัสทางที่ห้าครับ โบนัสสอนงาน ทีมงานของคุณที่เข้ามาทุกๆคนครับ คุณจะรับค่าสอนงานมากถึง ห้า ชั้นลึก ถ้าว่าคุณเป็น Publisher ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาฟรีแล้ว คุณช้อปปิ้งผ่าน Shopee Lazada หรือร้านค้าต่างๆ คุณรับ cashback ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายโดยประมาณครับแต่ถ้าหาสามารถหาลูกค้านะครับเข้ามาซื้อสินค้าในแอป Shop Genix ได้ คุณจะรับ เก้าสิบเก้า บาทต่อออเดอร์เลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็น partner ครับ คุณจะได้เป็นนายหน้าออนไลน์เลยทีเดียวครับ รับ cashback สูงขึ้นคือ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่คุณซื้อไป ถ้าหากว่าคุณหาลูกค้าได้ คุณรับคอมมิชชั่นกำไรขายปลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าคุณมี Publisher อยู่ใต้สายงานของคุณครับ Publisher รับ เก้าสิบเก้า บาท ส่วนที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ เก้าสิบเก้า เป็นคอมมิชชั่นของครับ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณนะครับสามารถขยายออกไปเป็นแพ็กเกจของ partner ก็คือสมาชิกของคุณนะครับ อัปเกรดเป็น partner เหมือนคุณ คุณจะรับกำไรจากการอัปเกรดของเพื่อนของคุณอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท และรวมกับค่าสอนงานล่วงหน้าอีก สามสิบ บาท รวมเป็น ห้าร้อย บาทต่อคนเลยทีเดียวครับ ถ้าหากว่าคุณเป็น partner และคุณสามารถชวนสมาชิกเป็น Founder ได้ครับ ก็คือคุณขายแพ็กเกจ Founder ได้นั่นเอง คุณรับกำไร หนึ่งพันสองร้อยสี่ บาท และค่าสอนงานล่วงหน้าอีก แปดสิบสอง บาทด้วยกันครับ และในชั้นนี้คุณยังได้รับคอมมิชชั่น cashback หรือเงินคืนจากการช้อปปิ้งออนไลน์ของ จี หนึ่ง คนที่คุณชวนเข้ามา เขามีการช้อปปิ้งผ่าน Lazada Shopee หรือร้านค้าต่างๆครับ คุณรับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน cashback เข้ามาด้วยนะครับ จากการที่เพื่อนของคุณช้อปปิ้งนั่นเองครับ อ่า แต่ว่าถ้าหากว่าคุณเป็น Founder ครับ Founder นะครับ สุดยอดมากครับ คุณจะรับคอมมิชชั่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียว คอมมิชชั่นแรกครับ cashback ที่คุณใช้จ่ายประจำ คุณจะรับมากขึ้นครับ เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ยังได้รับกำไรนะครับ มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายสินค้าใน Shop Genix มีคอมมิชชั่นจากส่วนต่างของกำไรอีกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าหากว่าของคุณเป็น Publisher จำหน่าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่สิบลบเก้าสิบเก้า ครับ แต่ถ้าหากว่า คุณชวนสมาชิกเป็น partner นะครับ คุณจะรับคอมมิชชั่นด้วยกันถึง ห้า ชั้นลึกครับ เป็นส่วนต่างของกำไร โดยชั้นที่หนึ่งที่คุณแนะนำเองรับกำไรโดยตรงอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ บาท บวกค่าสอนงาน หกสิบ บาท และชั้นที่สองถึงขั้นที่ห้า คุณจะมีส่วนต่างของกำไรอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ทุกๆชั้นเลยทีเดียว และก็มีค่าสอนงานในชั้นที่สองนี้ สี่สิบ บาท ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นละ ยี่สิบ บาทครับ และได้รับ cashback คืนนะครับ ถึง ห้า ชั้นลึก โดยที่ชั้นแรกได้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ได้ชั้นละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าหากว่าคุณนะครับ แนะนำ Founder มาด้วยกัน คุณจะไม่มีส่วนต่างของกำไรครับ แต่ว่ากำไรขายปลีกของคุณจะสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท จากการขายชุดอัปเกรดที่เป็น Founder ครับ และยังมีค่าสอนงานล่วงหน้าใน จี หนึ่ง นี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทครับ เงินคืน cashback ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ส่วนต่างในชั้นที่สอง ที่สาม ที่สี่ ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตำแหน่งชนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณยังได้ค่าสอนงานอยู่ที่ชั้นที่สองที่หนึ่งร้อยเก้า บาท ชั้นที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ได้ชั้นละ ห้าสิบห้า บาทครับ เมื่อดูเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ คุณจะเห็นว่า Founder นะครับ ได้รับคอมมิชชั่นอย่างเต็มที่เลยมากถึง ห้า ชั้นลึก ในขณะที่ Partner ได้รับคอมมิชชั่นเพียงแค่ชั้นแรกชั้นเดียวครับ ความแตกต่างระหว่าง Founder กับ Partner เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่า Founder นั้นคุ้มค่าสุดๆครับผม จึงแนะนำว่าคุณควรจะเป็น Founder ครับ มาดูคอมมิชชั่นตัวอย่างครับ นี่เป็นแค่การทำงานเป็นแค่สองเดือนเท่านั้นครับ ดูที่ครับเบอร์หนึ่งของเรามีคอมมิชชั่นมากกว่า สองล้านบาทไปแล้ว เบอร์สองล้านห้า เบอร์สาม แปดแสนครับ นี่คอมมิชชั่นของแต่ละคนดูภาพคลิปดีกว่าครับ เห็นไหมครับ รายได้เยอะเลยนะครับ อันนี้จากหน้าแอปพลิเคชันเลย คอมมิชชั่นทั้งหมด เยอะเลยครับ แต่ละคน รายได้เกินแสนบาทมากมายเลยทีเดียวครับ เป็นไงครับ อัปเกรดติดต่อที่ปรึกษาผู้แนะนำคุณนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shop Genix Shopping ได้เงินคืน แนะนำต่อรวยได้ครับ ติดต่อที่ปรึกษาของคุณทันทีครับ แล้วมาเรียนรู้กันทำงานด้วยกัน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ